แต่จริงๆแล้วความขัดข้องใจของจีนที่มีต่อไทยในเรื่องแม่น้ำโขงเนี่ยมันมีอยู่เยอะผมตรวจสอบในเชิงลึกพูดคุยคนโน้นคนนี้ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆมีการประชุมร่วมแล้วไทยก็หักหน้าจีนหลังจากเกิดเหตุปี 2554 ยิงลูกเรือจีนตาย 13 ศพเขาได้มีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดในแม่น้ำโขงขึ้นโดยตรงกับตำรวจภูธรภาค 5 และขึ้นอยู่กับสภาความมั่นคงแห่งชาติแต่ฝั่งทหารของเราก็ดันมีการไปตั้งศูนย์ประสานงานแม่น้ำโขงปลอดภัยในสังกัดปปส.ขึ้นมาซ้ำซ้อนซึ่งทางจีนเขาไม่เห็นด้วยและเขาไม่ให้ความร่วมมือต่อมาจีนต้องการที่จะช่วยไทยให้เรือลาดตระเวนให้กับทางเจ้าหน้าที่ไทยแต่สภาความมั่นคงของไทยไม่เอาจีนก็เอาเรือพวกนี้ลาดตระเวนพวกนี้มอบให้ฐานพม่าซะลองนึกดูกันแล้วกันนะทุกวันนี้เรือจีนดำเนินการลาดตระเวนแม่น้ำโขงประมาณเดือนละ1ครั้งเมื่อตระเวนเสร็จแล้วพอผ่านพม่าผ่านลาวแล้วมาถึงสามเหลี่ยมทองคำก็จะต้องวกกลับตรงสามเหลี่ยมทองคำเพราะเข้ามาหน้าน้ำฝั่งไทยไม่ได้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะฮะเรื่องเล็กๆน้อยๆฝั่งจีนเคยทำหนังสืออย่างเป็นทางการขอให้เรือลาดตระเวนตำรวจน้ำของจีนจากยุนนานความยาวประมาณ 60-70 ฟุตประมาณสัก 20 เมตรถึง 25 เมตรล่องตรวจการมาถึงสามเหลี่ยมทองคำแล้วจอดแวะเติมน้ำมันซื้อเสบียงเล็กๆน้อยๆตรงฝั่งไทยเนื่องจากเดิมทีจอดเติมน้ำมันฝั่งลาวแต่ราคาน้ำมันผมเล่าให้ฟังนะฮะของลาวแพงกว่าไทยเยอะนอกจากนั้นแล้วฝั่งไทยยังมีข้าวของให้ซื้ออีกเยอะขณะจีนต่อรองว่าตำรวจ 30-50 คนที่อยู่บนเรือนั้นไม่ต้องลงจากเรือก็ได้ขอเติมน้ำมันอย่างเดียวท่านผู้ชมครับสภาความมั่นคงของไทยก็ไม่ยอมท่านผู้ชมอย่าลืมสิ่งที่ผมพูดสภาความมั่นคงของไทยและกองทัพไทยฐานไทยนั้นขึ้นอยู่กับสหรัฐอเมริกาสภาความมั่นคงไทยนั้นฟังคำสั่งข้อมูลจากสหรัฐอเมริกาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าสภาความมั่นคงไทยนั้นถูกอเมริกาครอบงำและผมยังเชื่อว่าก็ยังครอบงำอยู่จนทุกวันนี้ไม่ครอบงำได้ยังไงจู่ๆชนกลุ่มน้อยในพม่าที่ทะเลาะรัฐบาลพม่ามีอาวุธขีปนาวุธเข้าไปยิงใส่ฐานพม่าได้ยังไงถ้าไม่ได้ส่งจากประเทศไทยเข้าไปและผมยังเชื่อว่าสภาความมั่นคงมีส่วนเกี่ยวข้องในการเปิดประตูให้อเมริกาส่งอาวุธพวกนี้ผ่านประเทศไทยเข้าไปท่านผู้ชมเห็นหรือยังถ้าท่านผู้ชมติดตามข่าวเหมือนผมติดตามแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะเข้าใจทุกๆอย่างกระทรวงการต่างประเทศกองทัพไทยรัฐบาลไทยที่กุมอำนาจโดยทหารมีอคติกับฝั่งจีนเอ็นเอียงเข้าฝั่งสหรัฐอย่างเห็นได้ชัดเราคิดว่าประเด็นนี้จีนไม่รู้นะเขารู้ดีเขาส่งสัญญาณให้กับผู้มีอำนาจในเมืองไทยผ่านหลากหลายช่องทางท่านผู้ชมเห็นไหมในที่สุดแล้วไม่น่าประหลาดใจเลยไทยจะตกขบวนและตกในหลุมของความขัดแย้งระหว่างอเมริกากับจีนคนที่รับกรรมทั้งประเทศคือประเทศไทยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์มัน สะสมกันเข้ามาสะสมกันมาและเหตุการณ์ล่าสุดคือเรื่องพม่าที่ส่งขีปนาวุธผ่านชายแดนไทยเข้าไปให้กับชนกลุ่มน้อยที่จะสู้รัฐบาลพม่าผมมีเรื่องเก่าเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นมาประมาณ10 ปีแล้วแล้วเรื่องยังไม่จบผมจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่บางท่านอาจจะเคยได้ข่าวมาแล้วแต่ว่าไม่มีใครติดตามข่าวเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของไทยจีนที่เลวร้ายลงไปแต่ไม่มีใครคิดเรื่องนี้แต่ผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแล้วกันท่านผู้ชมเอาเป็นว่าผมมานั่งเปิดเผยข้อมูลข้อเท็จจริงให้ฟังก็แล้วกัน 5 ตุลาคม 2554 คือประมาณเกือบ10 ปีที่แล้ว 9 ปีกว่ามันมีเรือ2ลำแล่นมาจากแม่น้ำล้านช้างของประเทศจีนลำหนึ่งชื่อหัวผิงเป็นเรือที่บรรทุกน้ำมันเชื้อเพลิงและก็มีเรือสินค้าขนสินค้าทางเกษตรมีกระเทียมแล้วก็แอปเปิลชื่อหยูซิงหมายเลข 8 สัญชาติจีนปรากฏว่ามีการกราดยิงเรือสินค้าจีนสังหารหมู่ท่านผู้ชมครับสังหารหมู่ลูกเรือทิ้งกลางสามเหลี่ยมทองคำบนลำน้ำโขงเรือนั้นถูกยิงแล้วก็หลังจากนั้นเรือก็ถูกลอยเข้ามาริมฝั่งแม่น้ำโขงในฝั่งไทยบริเวณริมถนนสายเชียงแสนแม่สายหมู่ที่ 1 ตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนพอเจ้าหน้าที่ไทยเข้าไปควบคุมและตรวจสอบก็พบศพและอาวุธปืนเป็นปืนเล็กกล AK 47 จำนวน 1 กระบอกยาบ้าบนเรือ2ลำรวมกว่า 920,000 เม็ดถูกซ่อนในกระสอบและใส่ลังผลไม้ที่สำคัญยังพบศพคนตายบนเรือหนึ่งศพที่น่าประหลาดใจคือพอเจ้าหน้าที่ค้นพบเรือทั้งลำแล้วทั้งสองลำไม่เจอใครอีกเลยนอกจากศพศพหนึ่งและก็อาวุธปืนที่ผมเล่าให้ฟังเรือทั้งสองลำเนี่ยลอยเข้ามาริมฝั่งโดยที่ไม่มีใครขับเรือทั้งสองลำเลยทางจีนเนี่ยเป็นเรือสัญชาติจีนนะฮะทางจีนก็เลยติดตามการเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ของคดีจนเป็นประเด็นในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแต่ไม่มีใครพูดในตอนนั้นท่านผู้ชมครับผ่านมาอีก2วันผมจะเอารูปให้ดูเรือนี่ถูกกราดยิงวันที่5ตุลาคมแล้วค้นพบศพชาวจีนอยู่บนเรือเพียง1ศพผ่านมาอีก2วันวันที่7ตุลาคมก็มีการพบศพลูกเรือจีนลอยน้ำมาติดริมฝั่งปรากฏว่าเป็นศพทั้งหมด13คน10ตุลาคม2554กระทรวงการต่างประเทศจีนได้แถลงรายละเอียดกรณีสังหารนี้ 13 ตุลาคมจีนเลยติดต่อไปทางรัฐบาลลาวไทยพม่าให้รัฐบาลของแต่ละประเทศช่วยกรุณาสืบสวนเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนยิ่งสืบไปเรื่องราวยิ่งลึกลับซับซ้อนมากขึ้นพบบนเรือสินค้าจีนที่มีการฆาตกรรมพบยาบ้าซุกซ่อนในกระสอบ 920,000 เม็ดแต่ทางรัฐบาลจีนไม่พอใจเพราะว่าได้ข้อมูลที่ขัดแย้งกันในทำนองว่ายาบ้านั้นถูกเอามาซุกเอาไว้ขอให้รัฐบาลไทยรีบเร่งคลี่คลายคดีในช่วงนั้นเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีก็เลยตั้งให้พลตำรวจเอกภาณุพงศ์สิงหราณอยุธยา รองผบ.ตร.ปป.1 พลตำรวจเอกปานสิริประภาวัฒน์รองผบ.ตร.และก็พลตำรวจโทวุฒิลิปตพัลลภผู้ช่วยผบ.ตร.พลตำรวจโทจรัมพรสุรมณีผู้ช่วยผู้บัญชาการสำนักตรวจสอบพิสูจน์หลักฐานลงไปคลี่คลายคดี 28 ตุลาคมใช้เวลาประมาณ 20 กว่าวันตำรวจก็สืบสวนอย่างละเอียดก็ได้ข้อมูลได้ระดับหนึ่งก็เลยตั้งข้อหาท่านผู้ชมครับให้กับนายทหารกองกำลังผาเมือง 9 นายมีตั้งแต่ระดับสัญญาบัตรคือพันตรีเชิดพงษ์ช่วยบำรุงเจ้าหน้าที่ฝ่ายการข่าวกองกำลังผาเมืองร้อยโทอนุสรณ์สอนถมหัวหน้าชุดปฏิบัติการลาดตระเวนไกลกองกำลังผาเมืองชั้นประทวนซึ่งเป็นลูกทีมประกอบด้วยจ่าสิบเอกเฉลิมพลอินทร์สิบเอกอิทธิศักดิ์น้อมถิ่นสิบเอกคณิศรสุขจักรสิบเอกชัชวาลสรรพช่างสิบเอกปัญจคำผัดสิบเอกเพิดจันทะสิบเอกพันศักดิ์เผ่าบ้านฟางแน่นอนทั้งหมดให้การปฏิเสธรัฐบาลตอนนั้นก็ได้สั่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดูแลการสืบสวนสอบสวนต่อไปรัฐบาลจีนก็ส่งเจ้าหน้าที่ตัวเองมาร่วมปฏิบัติหน้าที่กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทย1 และ 2 เดือนหลังเกิดเหตุมีการเรียกสอบคนไทยและต่างชาติกว่า100 ปากมีภาคการเมืองได้เดินทางดูคดีนี้อย่างถี่ยิบเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรหลายคณะจนกระทั่งมีความเห็นว่าคดีนี้ฝ่ายการเมืองต้องการเร่งรัดคดีให้จบอย่างไรก็ตามคดีนี้ทุกคนให้การตรงกันหมดก็คือว่าคดีนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสถาบันทหารหรือกองทัพแต่เป็นเรื่องของส่วนบุคคลท่านผู้ชมครับถ้าเป็นเรื่องของส่วนบุคคลคำถามมีอย่างนี้ทหารกองกำลังผาเมือง9นายเนี่ยตั้งแต่สัญญาบัตรร้อยตรีท่านหนึ่งร้อยโทท่านหนึ่งแล้วประทวนอีก7ท่านรับงานใครมาที่ฆ่ายิงชาวจีนที่อยู่ในเรือนั้นเสียชีวิตไปทั้งหมด13ศพก็พูดง่ายว่าฆ่าล้างเลยไม่มีใครรอดชีวิตได้เลยในยุคนั้น10 ปีที่แล้วมันเป็นข่าวใหญ่มากแต่เป็นข่าวใหญ่ก็ค่อยๆเงียบหายไปทีละนิดทีละนิดไอ้ผมเนี่ยมันทนไม่ไหวไม่ใช่ทนไม่ไหวผมมาดูแล้วผมมาลองไล่ดูว่าเอ๊ะไอ้ความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทีมงานที่ผมส่งลงไปดูที่เชียงแสนนี่ก็พารายงานให้ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูเหตุการณ์ที่ลำน้ำโขงแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ยมันเลวร้ายลงไปมากขณะเรือจีนนะฮะเรือตรวจการจีนซึ่งล่องเข้ามาจากทางเมืองท่ากวนเหล่ยเล่ยซึ่งอยู่ทาง12ปันนาเนี่ยเข้ามาเพื่อขอเติมน้ำมันแค่ขอเติมน้ำมันฝั่งไทยเพราะว่าน้ำมันฝั่งไทยนั้นถูกกว่าฝั่งลาวมากเพราะว่าลาวต้องซื้อน้ำมันจากไทยหน่วยนปข.ของฐานเรือก็ไม่ให้เข้ามาจอดเทียบท่าเติมแล้วก็บอกว่าได้รับคำสั่งจากสมช.สำนักงานความมั่นคงแห่งชาติจีนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าขณะที่ไทยเองเปิดท่าเรือสัตหีบเปิดพัทยาเพื่อให้เรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกามาจอดได้เอาคนลงมา 5,000 คนมาเที่ยวมากินมาดื่มแต่ปรากฏว่าจีนต้องการแค่เติมน้ำมันโดยเงื่อนไขจีนบอกว่า ขอผู้บังคับการเรือลงคนเดียวที่เหลือนั่งอยู่ในเรือก็ไม่ยอมให้อันนี้คือเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อสักประมาณ2ปีที่แล้วแล้วก็จนวันนี้ฝั่งไทยเรือจีนหรือเรือที่วิ่งมาก็ไม่สามารถจะเทียบท่าได้ที่น่าสนใจเรื่องนี้ก็คือว่าคดีนี้ตำรวจทำคดีแล้วแล้วก็กล่าวหาว่าทหารกองกำลังผาเมือง9ท่านเป็นผู้ยิงชาวจีน13 ศพในขณะที่ประเทศจีนอ้างว่าแหล่งข่าวของเขาข้อมูลทางด้านเขายืนยันว่าเรือลำนี้ไม่ได้มียาบ้าไม่มียาเสพติดแต่จู่ๆมียาเสพติดถึง 920,000 เม็ดหลายฝ่ายก็ให้ข้อมูลแล้วก็ใช้หลักฐานและเหตุผลพิสูจน์กันมีความคิดหนึ่งแนวความคิดหนึ่งว่าถ้าขนยาบ้ามาทำไมจะต้องมายิงกันให้ตายไปหมดเลยก็จับไปสินี่ไม่ได้มีการจับเลยคือพูดง่ายๆว่าเป็นการสังหารหมู่ท่านผู้ชมแล้วกองกำลังผาเมืองชุด9คนนี้เป็นชุดเพชฌฆาตทั้งสิ้นเป็นพวกหน่วยลาดตระเวนไกลหน่วยลาดตระเวนไกลก็คือว่าเดินทางไปเพื่อตรวจสอบพื้นที่ต่างๆเพื่อดูว่าศัตรูอยู่ตรงไหนก็ปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยถูกจีนกดดันหนักขึ้นไทยก็เลยหาทางฝ่ายไทยรู้แล้วว่าคนคนหนึ่งซึ่งร่วมในกระบวนการนี้ชื่อนายหน่อคำนายหน่อคำเนี่ยนะฮะเป็นคนไทยใหญ่แล้วก็เป็นคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงนายหน่อคำนี่นะฮะเป็นคนที่หัวหน้าแก๊งติดอาวุธที่ใหญ่ที่สุดในสามเหลี่ยมทองคำเนื่องจากแม่น้ำโขงในช่วงที่ไหลผ่านชายแดนพม่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเอาแผนที่ให้ดูจะเห็นว่ามันจะมีท่าเรือกวนเล่ยท่าเรือกวนเล่ยเนี่ยเป็นท่าเรือที่อยู่ตรงเมืองล่าของ12ปันนาท่าเรือนี้เป็นท่าเรือที่รับสินค้ามาแล้วก็ออกจากท่าเรือนี้วิ่งลงมาลำน้ำโขงที่ผ่านพม่าพอผ่านพม่าเสร็จก็ผ่านลาวผ่านลาวส่วนตอนบนเสร็จก็มาลาวและไทยในหน่อคำนี่นะฮะเป็นลูกสมุนของขุนสาช่วงแม่น้ำโขงช่วยผมเล่าให้ฟังอยู่ในเขตอิทธิพลของกลุ่มว้าซึ่งมีกองกำลังติดอาวุธของตัวเองเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเรือสินค้าที่วิ่งผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้จะถูกเรียกเก็บค่าคุ้มครองเรือโดยสารท่องเที่ยวก็ถูกโจรสลัดขึ้นเรือปล้นชิงทรัพย์อยู่เป็นประจำหน่อคำนี่เป็นหัวหน้าแก๊งติดอาวุธที่ใหญ่ที่สุดในสามเหลี่ยมทองคำแห่งลุ่มแม่น้ำโขงอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าอดีตเป็นทหารไทยใหญ่เป็นกองทัพเมืองไตลูกน้องขุนสามีประวัติไม่มีที่อยู่ชัดเจนใช้ชีวิตร่อนเร่พเนจรหลบหนีไปมาระหว่างเมืองสามพลูเขตรอยต่อของประเทศพม่าและจีนมีพฤติกรรมเรียกค่าคุ้มครองเรือขนส่งสินค้าบริเวณสามเหลี่ยมทองคำและเป็นหัวหน้ากองกำลังติดอาวุธคุ้มกันยาเสพติดเป็นเจ้าพ่อยาเสพติดแห่งสามเหลี่ยมทองคำเชี่ยวชาญในการรบทั้งยังเป็นผู้ต้องหามีหมายจับของพม่าจีนไทยและลาวตั้งแต่ปี 2551 ในหน่อคำมีการปล้นเรือและยิงปะทะในพื้นที่ไม่ต่ำกว่า 15 เหตุการณ์ช่วงนั้นรัฐบาลจีนที่ปักกิ่งมีความไม่พอใจมากรัฐบาลไทยเพื่อจะคลี่คลายความไม่พอใจก็ส่งเจ้าที่ระดับรัฐมนตรีมาเร่งรัดท่านผู้ชมครับเชื่อหรือเปล่าตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลไทยตั้งค่าหัวในหน่อคำถึง2ล้านบาทพอมาปี 2555 25 เมษายน ประมาณ 7 เดือนให้หลังจากที่ลูกเรือจีน 13 รายถูกรุมสังหารเสียชีวิตตำรวจจีนได้ข่าวว่าหน่อคำมาอยู่ในเขตภาคเหนือของพม่าตำรวจจีนก็เตรียมทำงานกับตำรวจลาวเตรียมซุ่มโจมตีในแม่น้ำโขงคืนนั้นเนี่ยหน่อคำและสมุน2คนถูกจับได้ที่ชายฝั่งบ่อแก้วแต่ลึกๆแล้วท่านผู้ชมครับเป็นคนไทยตำรวจไทยเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยที่ใช้สายเนี่ยไปล่อในหน่อคำเข้ามาในเมืองไทยและตะครุบตัวเอาไว้เสร็จแล้วก็เอาไปส่งทางจีนที่ฝั่งลาวพอได้ตัวหน่อคำแล้วสื่อประเทศจีนทุกแขนงเกาะติดรายงานข่าวนี้อย่างละเอียดทางลาวก็ส่งในหน่อคำเนี่ยเดี๋ยวจะเอารูปให้ดูกับพวกไปทางการจีนช่วงเดือนพฤษภาคม 2555 คือจับตัวได้ประมาณเมษาพฤษภาส่งไปกันยายนนะฮะหลังจากนั้นต่อมาอีก 4-5 เดือน 2555 หน่อคำถูกสอบสวนที่เมืองคุนหมิงมณฑลยุนนานโดยศาลประชาชนกลางของจีนได้เริ่มกระบวนการฟ้องร้องในหน่อคำและพวกอีก6คนข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาค้ายาเสพติดลักพาตัวและปล้นเรือจีนหน่อคำได้ให้สัมภาษณ์เป็นภาษาไทยใหญ่ท่านผู้ชมครับบอกว่าผมชื่อหน่อคำจากประเทศพม่าอายุ 44 ปีถูกจับกุมเพราะผมวางแผนและฆ่าลูกเรือจีน 13 คนในแม่น้ำโขงเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2554 เขาก็ถามเจ้าหน้าที่ก็เลยถามในหน่อคำว่าทำไมถึงมาฆ่าลูกเรือจีนหน่อคำสารภาพบอกว่าทำไปเพราะเมื่อวันที่ 22 กันยายน 2554 หน่อคำยอมรับสารภาพได้วางแผนทำการฆาตกรรมร่วมกับสมาชิก 5 คนแล้วก็ป้ายความผิดพิฐานไทยซึ่งคิดว่าเรือจีนดังกล่าวบรรทุกยาเสพติด 6 พฤศจิกายน 2556 ศาลประชาชนคุนหมิงตัดสินว่าหน่อคำและพวกมีความผิดจริงพิพากษาให้ประหารชีวิตทั้ง 6 คนช่วงนั้นทางการไทยออกมาให้ข่าวใหญ่โตเลยว่าฆาตกรตัวจริงถูกจับแล้วทหารกองกำลังผาเมืองทั้ง9นายไม่เกี่ยวกับการปฏิบัติการสังหารหมู่ครั้งนี้ท่านผู้ชมครับทุกอย่างที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดทุกอย่างมีเบื้องหลังหมด10 ปีที่ผ่านมาทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายจีนรู้ดีว่าทหารไทยทั้ง9นายของกองกำลังผาเมืองมีความเกี่ยวข้องกับการสังหารโหดลูกเรือจีน13ศพอย่างดิ้นไม่หลุดท่านผู้ชมครับน่าสนใจมากตรงนี้ท่านผู้ชมคดีนี้เนี่ยถูกตีกลับไปกลับมาระหว่างพนักงานสอบสวนกับพนักงานอัยการและมีคำสั่งจากผู้ใหญ่จากเบื้องบนดึงเรื่องนี้ไว้เพื่อปกป้องลูกน้องตัวเองสำนวนคดีนี้ท่านผู้ชมเป็นคดีนอกราชอาณาจักรอัยการจึงต้องเป็นประธานตำรวจเป็นเพียงแต่เข้ามาช่วยพอสำนวนนี้ถูกส่งกลับไปที่อัยการสูงสุดอัยการสูงสุดก็ส่งกลับมาสอบเพิ่มเติมท่านผู้ชมครับสอบไปสอบมา10 ปีท่านผู้ชมวัตถุประสงค์คือเพื่อยื้อคดีให้ครบ 20 ปีอายุความจะได้หมดผู้ต้องหาไทย9คนนะฮะเสียชีวิตไปแล้ว1คนก็คือตอนนี้ พยายามจะวางแผนว่าโยนความผิดทั้งหมดไปให้ทหารไทยที่เสียชีวิตไปแล้วทั้งฝั่งจีนเนี่ยจับตาดูคดีนี้ตลอดเวลาเพราะว่าทางจีนรู้อยู่แล้วว่าหน่อคำเนี่ยไม่มีทางที่จะฆ่าลูกเรือจีนได้13คนยิงถล่มกันแบบนั้นนี่นะฮะแล้วยิงแบบนั้นต้องได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีแล้วจากการสอบสวนตำรวจก็มีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าทหาร9นายนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของลูกเรือจีน13คนจีนเนี่ยในช่วง10ปีที่ผ่านมาผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางมาก็จะถามเรื่องนี้ตลอดว่าตกลงแล้วคนที่ร่วมกับหน่อคำเนี่ยคดีไปถึงไหนแล้วไทยก็บอกสอบสวนอยู่ตั้งข้อกล่าวหาแล้วส่งไปที่อัยการอัยการส่งกลับมาให้สอบเพิ่มส่งไปส่งมาส่งไปส่งมาแม้ไม่ได้ถามโดยตรงแต่เวลาเขานัดคุยกันนอกรอบนัดทานข้าวกันคำถามที่จีนถามแล้วทำให้ฝ่ายไทยเนี่ยอึดอัดใจมากก็คือว่าคดีไปถึงไหนแล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูในเชิงลึกแล้วผู้ที่เกี่ยวข้องเขาบอกชัดเจนบอกว่าจริงๆแล้วจีนเนี่ยเขาถือว่าเขาฆ่าหน่อคำไปแล้วเนี่ยและพรรคพวกอีก6คนเนี่ยเขาถือว่าเขาแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งแล้วเพราะเขามีคำตอบให้กับประชาชนเขาว่าเขาได้ดูแลประชาชนแล้วนะประชาชนก็ตายไป13คนเขาจับคนที่วางแผนได้ในที่สุดแล้วเราเห็นได้ชัดว่าการขนส่งในแม่น้ำโขงตอนบนซึ่งมีไทยพม่าลาวจีนนอกจากปัญหาในเรื่องการสร้างเขื่อนการระเบิดเกาะแก่งที่ขวางทางเดินเรือแล้วปัญหาอุปสรรคใหญ่คือปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะราบรื่นและเริ่มจะมีอุปสรรคมากขึ้นทุกวันมาพูดถึงท่าเรือกวนเหลยหน่อยท่าเรือกวนเหลยเนี่ยเป็นด่านหน้าของท่าเรือจีนในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปี 2563 เพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดโควิดเขาก็เลยปิดท่าเรือกวนเหลยไปเลยมูลค่าสินค้าที่ส่งออกจากท่าเชียงแสนตกเริ่มจากปี 2561 18,900 ล้านบาท 62 ตกเหลือ 11,000 ล้านบาท 63 มูลค่าเหลือ 7,530 ล้านบาทหรือว่าเทียบกับปี 61 แล้วตกลงไปประมาณ 60% ถึง 70% ชาวบ้านที่อยู่ที่เชียงแสนเขาสงสัยว่าเอ๊ะทำไมจีนไม่ยอมเปิดท่าเรือกวนเหลยสาเหตุมาจากเรื่องใดกันแน่อาจจะเป็นโควิดแต่สถานการณ์ที่ผ่านมาใน2ปีที่ผ่านมาเบาบางลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนทางตอนใต้และประเทศไทยแต่ปรากฏทางจีนไม่เคยแจ้งเรื่องว่าจะกลับมาเปิดเมืองท่าแห่งนี้เพราะว่าถ้าเมืองท่ากวนเหลยไม่เปิดการส่งสินค้าเข้าไปจีนนั้นก็ส่งไม่ได้ถ้าจะส่งก็ต้องผ่านเส้นทาง R3A ผมเคยเล่าให้ฟังเส้นทางบกก็ลำบากแต่เส้นทางบกจีนกับลาวก็ดันมาปิดซ่อมอย่างไม่มีกำหนดว่าจะซ่อมเสร็จเมื่อไหร่ก็พูดง่ายว่าปิดประตูเลยไม่ว่าทางน้ำหรือทางบกไม่ให้สินค้าไทยเนี่ยเข้าไปขายในจีนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าและผมเชื่อว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอเมริกา ไทยรับงานอเมริกามาเพื่อมากดดันจีนนี่คือส่วนของแม่น้ำโขงผมเคยพูดไปแล้วใช่ไหมปฏิญญาสัญญาจีนเสนอขึ้นมาเองเลยบอกว่ามาร่วมปฏิบัติการกันทำให้แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำแห่งสันติภาพการท่องเที่ยวทุกคนเซ็นหมดรวมทั้งไทยแต่พอต้องมาเซ็นสัญญาในเรื่องกรอบการปฏิบัติการที่เขมรต่อจากเซ็นปฏิญาสัญญาแล้วประเทศไทยไม่ยอมเซ็นผมมองอะไรไม่ออกนอกจากนั่นคืออิทธิพลของสหรัฐอเมริกาที่มีต่อสมช.แล้วก็มาถึงตรงนี้ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมบอกว่าผมอวยจีนท่านผู้ชมคิดให้ดีๆเรากำลังตกเป็นเครื่องมือที่ทำให้ความขัดแย้งระหว่างเรากับจีนซึ่งแต่ก่อนไม่มีเริ่มมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตลอดเวลาและท่านผู้ชมครับสมช.ครับคนที่ชิบหายไม่ใช่ท่านประชาชนคนไทยผู้ส่งออกสินค้าทางเกษตรคนเชียงรายคนเชียงแสนคนเชียงของคนทางภาคเหนือตอนบนสูญเสียโอกาสสูญเสียการค้าสูญเสียเงินทองสนุกไหมครับที่คุณรับงานมาจากอเมริกาแล้วทำให้ชาวบ้านทั่วๆไปต้องเรือหายกันแบบนี้ใครก็ตามที่เป็นขี้ข้าฝรั่งคิดให้ดีๆเรื่องนี้วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเรื่องฆ่า13ศพจีนปิดท่าเรือกวนเลยไม่ยอมให้เรือจีนวิ่งมาไม่มีการส่งสินค้าต่อไปเข้าจีนซ่อมเส้นทางบก R3A ไม่มีกำหนดว่าซ่อมเสร็จเมื่อไหร่สินค้าไทยใช้ทางบกครุครานิดหน่อยก็ไปได้แต่ตอนนี้ส่งไม่ได้นักเรียนไทย 30,000 คนไม่ได้กลับขอวีซ่ากลับไปมากต่อไปที่เขาจะเดินก็คือการท่องเที่ยวครับท่านผู้ชมอย่าไปคิดว่าเราจะมีคนจีนกลับมาท่องเที่ยวเหมือนเดิมได้อีกหลังจากที่โรคระบาดมันซาลงแล้วผมยังเชื่ออาจจะมาแต่ปริมาณมันจะน้อยกว่าเดิมมากเคยมาปีละ12ล้านอาจจะแค่ปีละ2ล้านคนเองเงินทองที่หายไปพวกนี้เป็นล้านล้านบาทความชิบหายตรงนี้สภาความมั่นคงรับผิดชอบได้ไหมครับกระทรวงการต่างประเทศรับผิดชอบได้ไหมครับพวกคุณไม่รับผิดชอบอะไรหรอกคุณรับอยู่อย่างเดียวคือรับคำสั่งจากพ่อคุณก็คือสหรัฐอเมริกา